สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาสปอยหนังที่มีชื่อเรื่องว่า The Island เกมเกาะท้าดวง The Island หนังในปี สองพันสิบแปด ที่ได้ผู้กำกับอย่างฮวงปอมากำกับ และนักแสดงนำอย่างซูฉี เลยฉาง และฮวงปอก็เป็นคนแสดงเองด้วย เมื่อพนักงานระดับล่างในบริษัทหม่าจิน ผู้ที่มีความฝันจะเป็นผู้ชนะรางวัลลอตเตอรี่ เพื่อเดินทางมาสู่เกาะสวรรค์ และในการแข่งขันครั้งล่าสุด พร้อมกับเงินรางวัลที่มูลค่ามากกว่า หกสิบ ล้านหยวน และเป็นการแข่งขันที่ทุกคนจะต้องจดจำ เมื่อเรืออับปางลงกลางทะเล และนำไปสู่การทำทุกวิถีทางเพื่อจะเอาชีวิตรอด จะลุ้นระทึกแค่ไหน ไปรับชมกันเลยครับ คุณเคยประสบปัญหากับการดูหนังและติดโฆษณารบกวนหรือไม่ เราขอเสนอเว็บ donung ขีดฟรี เว็บดูหนังขีดฟรีไม่มีโฆษณา ฉากได้เริ่มจากข่าวอุกาบาตที่กำลังจะชนโลกในอีกไม่กี่ปี จากนั้นหนังก็ได้ตัดไปที่หม่าจิน พนักงานชายระดับล่าง ที่นำรถโทรมๆเก่าๆของเขามาซ่อม และเขากำลังจะไปสาย เพราะที่บริษัทเขานั้นจัดงานสัมปทานเพื่อไปขึ้นเรือ ระหว่างที่หม่าจินอยู่บนเรือ เขาก็กำลังเล่นลอตเตอรี่ จนเขาสามารถเอาชนะได้เงินรางวัล หกสิบ ล้านบาท หม่าจินดีใจเป็นอย่างมาก ลุกขึ้นเป่าประกาศว่าเขานั้นถูกหวย ในระหว่างนั้นเอง ก็มีคลื่นลูกใหญ่ซัดเข้าเรือจนเรือของพวกเขานั้นจมลง เมื่อตื่นมาพวกเขาก็พบว่าพวกเขานั้นติดอยู่บนเกาะแห่งหนึ่งที่ไม่รู้จัก แถมเรือของพวกเขาก็พังอีก จากนั้นพวกเขาก็มารวมตัวกันเพื่อปรึกษาหารือ แต่ก็กลับทะเลาะกันเองซะงั้น เช้าวันต่อมา ระหว่างที่เขากำลังหาคลื่นสัญญาณโทรศัพท์นั้น จู่ๆก็มีควันลอยออกมาจากเรือ เนื่องจากนายแว่นและท่านประธานกำลังพยายามซ่อมเรือ แต่กลับทำมันพังซะอย่างนั้น ถึงเวลากินข้าวเย็น คนขับเรือก็ได้หาของกินซึ่งเป็นแค่ผลไม้ลูกหนึ่ง ทำให้หัวหน้าบริษัทโวยวายและออกคำสั่ง จนคนขับเรือนั้นทนไม่ไหวและได้พูดขึ้นมาว่า จะเป็นประธานหรือใครก็ช่าง อยู่ที่นี่ก็คนเหมือนกันนั่นแหละ ในคืนนั้นเองพวกเขาก็ได้เข้ามาหลบในถ้ำกัน และได้พยายามหาคนที่จะเป็นผู้นำเพื่อดูแลทุกๆคนให้รอดชีวิต พวกเขาจึงตัดสินใจที่จะโหวตให้คนขับเรือเป็นผู้นำ เนื่องจากเขาเก่งในหลายด้าน ผ่านไปหลายวัน พวกเขาได้พยายามหาทางรอดและทำทุกวิถีทางเพื่อจะเอาชีวิตรอดบนเกาะแห่งนี้ จนผ่านไป สิบห้า วัน หม่าจินที่ได้สำรวจบนเกาะจนสำเร็จ เขาจึงได้กลับมาบอกเรื่องที่สำคัญในการใช้ชีวิตบนเกาะ แต่คนขับเรือที่เป็นผู้นำก็กลับกำลังบ่นคนอื่นๆอยู่ ดูเหมือนว่าเขาจะไม่มีความเป็นผู้นำเลยสักนิด เขาไม่ฟังความคิดเห็นของคนอื่น เอาแต่ตนเอง ต่างกับหม่าจินอย่างลิบลับ คนขับเรือที่โดนหม่าจินพูดแทรกจึงมีน้ำโห และเข้ามาหาเรื่องหม่าจินจนทั้งคู่นั้นทะเลาะกัน เขาจึงจับหม่าจินมัดเอาไว้ เช้าวันต่อมา หม่าจินได้คุยกับนายแว่นเพื่อที่จะหาทางออกไปจากเกาะแห่งนี้ ในจังหวะนั้นเอง ผู้หญิงที่หม่าจินหลงรักมาตลอดก็ได้โผล่มา พวกเขาทั้งสองได้คุยกันจนหม่าจินตัดสินใจที่จะสารภาพรักกับเธอไป แต่เธอก็ปฏิเสธเขาซะได้ หม่าจินกับนายแว่นได้สร้างแพขึ้นมาเพื่อจะออกไปจากที่แห่งนี้ พวกเขาได้พายไปสักพักก็พบกับหมีขั้วโลกที่ตายลอยอยู่บนน้ำและพายุข้างหน้าพวกเขา ทั้งคู่จึงตัดสินใจที่จะกลับไปที่เกาะ เมื่อพวกเขามาถึงก็โดนหัวเราะเยาะที่พายเรือกลับมาที่เกาะ เวลาผ่านไป ยี่สิบห้า วัน ที่ทุกคนติดอยู่ที่เกาะ พวกเขาได้ทำงานเพื่อเอาชีวิตรอด อู้ก็ไม่ได้ เพราะจะโดนผู้นำที่ขับเรือทำโทษเอา และในขณะที่ผู้นำกลับไม่ทำอะไรเลย เอาแต่สั่งคนอื่นไปเรื่อยๆ ในคืนนั้น ขณะที่พวกเขากำลังกินข้าวเย็นอยู่ จู่ๆ ยามก็ได้ตะโกนขึ้นมาว่า ใครที่ไม่ทำงานก็ไม่ต้องกิน ทำให้ทุกคนที่ได้ยินก็ลุกขึ้นไม่พอใจ ด้านท่านประธานก็ได้ลุกขึ้นมาพร้อมกับพูดว่า เขาไม่ได้ต้องการที่จะใช้ชีวิตอยู่ในที่แบบนี้ และใครที่คิดว่าตัวเองไม่อยากใช้ชีวิตแบบนี้ ก็ตามเขามา ด้านคนอื่นและหม่าจินก็ตัดสินใจที่จะตามเขาไป พวกเขาได้เดินไปเรื่อยๆ ก็พบกับซากเครื่องบิน และซากเรือที่ใหญ่มากจนสามารถเข้าไปอยู่ข้างในได้ พวกเขาได้เจอของใช้จำเป็นจำนวนมากในการใช้ชีวิตเอาตัวรอดในเกาะแห่งนี้ หม่าจินกับนายแว่นก็ได้ออกมาตกปลาและได้ปลามากมาย จากนั้นหม่าจินจึงเอาปลาที่เขาตกได้ไปให้หญิงสาวที่เขาชื่นชอบ พร้อมกับบอกให้เธอนั้นย้ายไปอยู่กับพวกเขา ที่นั่นมีทุกอย่างพร้อมในการใช้ชีวิต เธอก็ได้ตัดสินใจที่จะมากับเขา และได้พบว่าเรือนั้นมีของจำเป็นอยู่มาก จึงได้เอาเรื่องนี้ไปบอกกับอีกฝ่ายที่ยืนยันที่จะอยู่แต่ในถ้ำอย่างเดียว เมื่อพวกเขามาถึงก็ดีใจที่ได้เจอกับของกินของใช้ต่างๆ แต่ทว่าท่านประธานได้ใช้การตลาดโดยการใช้ไพ่เพื่อแลกของในเรือของพวกเขา และพวกเขานั้นต้องทำงานแลกกับไพ่เพื่อนำไพ่มาซื้อของใช้ของกิน ด้านผู้นำอีกฝั่งก็ไม่ยอมจึงเลือกที่จะกลับไป แถมหม่าจินก็ไม่พอใจที่ท่านประธานทำแบบนี้ เขาจึงตัดสินใจที่จะออกไปจากเรือนี้ เวลาผ่านไป หกสิบ วัน หม่าจินและนายแว่นได้ย้ายมาอยู่ในซากเครื่องบิน ทั้งคู่และทุกๆคนในเกาะเริ่มที่จะสิ้นหวังมากขึ้นเรื่อยๆ หม่าจินจึงตัดสินใจที่จะกลับมาที่เรือเพื่อขอยืมของในการตกปลา แต่โดนท่านประธานไล่ทำร้ายให้กลับไป เขาก็ได้เห็นว่าผู้หญิงที่เขาชอบไม่ได้สนใจใยดีเขาเลย แถมยังพยายามเข้าหาท่านประธานอีก ทำให้เขานึกถึงคำสัญญาที่บอกว่าเขาจะเอาเรือสำราญมารับเธอถ้าเขาได้ออกไปจากเกาะนี้ ในคืนนั้นเธอก็ได้มาหาเขาเพื่อเอาปลามาให้ แต่ก็ถูกหม่าจินไล่ให้กลับไป เวลาผ่านไป เก้าสิบ วัน หม่าจินที่หมดหวังในการใช้ชีวิตและไม่มีวันที่จะถูกหวย หกสิบ ล้านอีก แต่จู่ๆก็ได้มีปลาหลายตัวตกลงมาจากฟากฟ้าเต็มไปหมด ทำให้พวกเขามีปลาให้กินกันหลายวัน หม่าจินจึงมีความคิดดีๆ โดยการเอาปลานั้นไปขาย ทำให้ทุกคนเอาสิ่งของมาแลกกับปลาของเขา หม่าจินพยายามที่จะแก้แค้นทุกคน โดยเขามีเป้าหมายอยู่สามอย่างคือ หนึ่ง การเก็บของเก่าเพื่อเอามาซ่อม สอง ทำให้ทุกคนนั้นแตกคอกัน สาม ทำให้ทุกคนนั้นเชื่อฟังเขา ด้านนายแว่นจึงมายุยงให้ฝั่งคนขับเรือไปอ้อนวอนท่านประธาน แต่เมื่อไปถึงก็พบว่าการจะมาขอยืมสิ่งของต่างๆไม่ได้ง่ายเลย เพราะท่านประธานกลับหน้าเลือด ถ้าหากพวกเขายืมอะไรไป ก็ต้องเอามาคืนสองเท่า และหากเอามาคืนไม่ได้ ก็ต้องทำงานให้พวกเขา ฝั่งคนขับเรือที่ได้ยินก็ไม่พอใจพวกเขา ก็เลยเปิดศึกต่อสู้กันเพื่อแย่งของต่างๆ จู่ๆหม่าจินก็ได้ตะโกนเพื่อปลุกระดมขึ้นมาว่า ความหวังของพวกเรามีอยู่แค่นี้ เราจะต้องหาโลกใบใหม่เพื่อใช้ชีวิตใหม่ และอยู่จนชั่วลูกชั่วหลาน เราจะต้องหามันให้ได้ เขาได้พูดปลุกระดมจนทำให้ทุกๆคนเชื่อฟังเขาและลงเรือลำเดียวกันในที่สุด จู่ๆวันหนึ่งนายแว่นที่เก่งในเรื่องซ่อมของใช้ไฟฟ้าก็สามารถทำให้ไฟฟ้าใช้ได้ จนโทรศัพท์ทุกคนนั้นกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิม พวกเขาทุกคนได้เริ่มต้นใช้ชีวิตใหม่เหมือนปกติและดูมีความสุขมาก พวกเขาได้เฉลิมฉลองกันอย่างสนุกสนาน แต่จู่ๆก็ได้ยินเสียงบางอย่างจึงวิ่งไปหาเสียงนั้น และก็พบกับเรือสำราญที่ผ่านเกาะของพวกเขา แต่ก็ดูเหมือนว่าขอความช่วยเหลือไปเท่าไหร่ ก็ไม่สามารถทำอะไรได้เลย ด้านหม่าจินและนายแว่นที่ดูอยากจะใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ก็ได้เสนอไอเดียว่าคนขับเรือมันเป็นบ้า เห็นภาพหลอนว่ามีเรือมาช่วยทำให้ทุกคนนั้นเชื่อสนิทและไม่ฟังสิ่งที่คนขับเรือพูด ด้านนายแว่นน้องชายของหม่าจินก็เริ่มเปลี่ยนไปจนเห็นได้ชัด เขาใช้คลิปวิดีโอลูกสาวท่านประธานเพื่อล่อให้ท่านประธานนั้นยกทรัพย์สินทั้งหมดที่มีให้เขา ด้านหม่าจินที่เห็นก็ต่อว่านายแว่น นายแว่นก็ได้พูดว่าไฟฟ้าและแหเริ่มจะพังแล้วหม่าจินที่ได้ยินก็กังวลใจว่าถ้านายทำแบบนี้ ทุกคนก็จะตายกันหมดนะ นายแว่นจึงบอกว่าถ้าเขาตายเราก็ตาย พี่เป็นคนสอนฉันเองไม่ใช่หรอว่าอย่าจนไปทั้งชาติ โอกาสมีแค่ครั้งเดียว หม่าจินก็รู้สึกผิดที่สอนน้องของเขาไปอย่างนั้น นายแว่นก็ได้พูดขึ้นมาอีกว่าเมื่อก่อนตอนที่พี่มีหวยฉันมอบชีวิตให้พี่แต่ตอนนี้ฉันมีหวยอยู่ในมือพี่จะทำยังไงก่อนจะเดินออกไปหม่าจินที่อึ้งกับคำพูดของน้องชายเขา จู่ๆก็มีคนมาพาตัวเขาไป และพบว่าคนรักของเขาได้เซอร์ไพรส์ขอแต่งงานหม่าจินที่รู้สึกผิดกับทุกคนที่เขาโกหกเรื่องเรือสำราญจึงตะโกนบอกทุกคนว่าเขามันคนหลอกลวงและได้บอกเรื่องเรือกับทุกคนทำให้ทุกคนนั้นคิดว่าเขาบ้าไปซะแล้วและสั่งห้ามไม่ให้เขานั้นขึ้นมาบนเรืออีก ด้านคนขับเรือที่ได้รู้ว่าหม่าจินนั้นหลอกทุกคนจึงได้มาต่อว่าหม่าจินทั้งคู่ก็ได้วางแผนบางอย่าง ในคืนนั้นทุกคนได้จัดงานปาร์ตี้กันหม่าจินก็ได้มอมทุกคนให้เมา ด้านคนขับเรือก็ได้ทุบท่อน้ำมันเพื่อจะเผาเรือทิ้ง และเขาก็จะขโมยหนังสือที่ท่านประธานเขียนให้น้องชายของเขา ในตอนแรกนั้น แผนของเขาล่มเพราะไฟแช็กใช้ไม่ได้ ท่านประธานออกมาโวยวายก็ได้สูบบุหรี่จนไฟนั้นติดและลามไปทั้งเรือ หม่าจินจึงได้โยนหนังสือนั้นทิ้งไป แล้ววิ่งหนีจากการโดนทุกคนไล่ทำร้าย จนเขาตกหน้าผาและตกน้ำไป เช้าวันต่อมา เมื่อเขาถึงซากเรือที่โดนเผาไป และก็ได้เจอกับสาวที่เขารัก ที่เลือกจะอยู่กับเขาบนเกาะต่อ และหนังก็ได้จบลงครับ สรุปแล้ว หนังต้องการที่จะสื่อถึงการใช้ชีวิต ว่าชีวิตเรานั้นสำคัญมาก และควรใช้ชีวิตให้มีค่าที่สุดเท่าที่จะทำได้ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ หากใครรับชมผ่านทาง Facebook ฝากกดไลค์ กดแชร์ หากใครรับชมผ่านทาง YouTube ฝากกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเรา O2 Studio ด้วยนะครับ ดูหนังเต็มเรื่องได้ที่คอมเมนต์ด้านล่าง